Welcome back to my channel Thai War Machines วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับเฮลิคอปเตอร์ลำใหม่ล่าสุดที่กำลังสร้างความตื่นเต้นไปทั่วโลก นั่นคือ สองพันยี่สิบหก New ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอ หนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงหนักที่ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในยุคใหม่ สำหรับแฟนๆชาวไทยที่ติดตามข่าวสารด้านยุทโธปกรณ์ทางทหารของโลก คุณจะได้รู้ทุกข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเจ้าเครื่องบินยักษ์ลำนี้ ตั้งแต่ประวัติการพัฒนาสมรรถนะความสามารถด้านการรบไปจนถึงบทบาทที่อาจเกิดขึ้นกับกองทัพไทยในอนาคต สองพันยี่สิบหก New ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอ ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกพานกิจการลำเลียงยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ รถถังทหารหรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในพื้นที่ภัยพิบัติ เครื่องนี้ถือเป็นการพัฒนาต่อยอดจากรุ่น ซี เอช ห้าสิบสาม ซีรีส์เดิมที่ได้รับความนิยมในกองทัพหลายประเทศ แต่สำหรับเวอร์ชัน สองพันยี่สิบหก นี้มันถูกปรับปรุงใหม่ทั้งระบบตั้งแต่เครื่องยนต์โครงสร้างลำตัวใบพัดระบบควบคุมไปจนถึงเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย จุดเด่นที่สุดของ สองพันยี่สิบหก New ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอ คือความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักที่มากกว่ารุ่นก่อนอย่างมหาศาล สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่า สิบหก ตัน ซึ่งมากพอที่จะขนรถหุ้มเกราะขนาดกลาง หรือแม้กระทั่งระบบปืนใหญ่ขนาดใหญ่ได้ในเที่ยวเดียว อีกทั้งยังสามารถลำเลียงทหารได้มากกว่า ห้าสิบห้า นายต่อหนึ่งเที่ยวบินทำให้กองทัพสามารถปฏิบัติการเคลื่อนย้ายกำลังพลได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูง ไม่เพียงแต่เรื่องพลังการบรรทุก สองพันยี่สิบหก New ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอ ยังถูกติดตั้งเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูงกว่าเดิมถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้สามารถบินขึ้นจากพื้นที่ยากลำบาก เช่นภูเขาสูงป่าเขาหรือพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงได้โดยไม่มีปัญหา นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่ช่วยให้การบินนั้นมีความแม่นยำสูงและลดความเสี่ยงจากความผิดพลาดของนักบิน เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของเจ้า สองพันยี่สิบหก New ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอ เครื่องนี้ถูกออกแบบให้มีโครงสร้างลำตัวที่แข็งแรงมากขึ้น ทนทานต่อกระสุนขนาดเล็กและแรงระเบิดจากทุ่นระเบิด นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบป้องกันภัยคุกคามสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันขีปนาวุธที่ใช้เซ็นเซอร์อินฟราเรด หรือระบบตรวจจับสัญญาณเรดาร์จากศัตรู ทำให้เครื่องนี้สามารถปฏิบัติภารกิจในเขตที่มีความเสี่ยงสูงได้อย่างปลอดภัย หากพูดถึงบทบาทที่ สองพันยี่สิบหก New ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอ อาจมีต่อประเทศไทยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจับตามอง เพราะปัจจุบันประเทศไทยให้ความสำคัญกับการพัฒนากำลังทางอากาศ และกำลังมองหาเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะช่วยเสริมศักยภาพของกองทัพบกและกองทัพอากาศ เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เหมาะสมอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภารกิจด้านการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัย การลำเลียงยุทโธปกรณ์ไปยังพื้นที่ทุรกันดารและการสนับสนุนปฏิบัติการทางทหารตามแนวชายแดน นอกจากความสามารถด้านการลำเลียงแล้ว สองพันยี่สิบหก New ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอ ยังสามารถติดตั้งระบบอาวุธขั้นสูงเพื่อใช้ในภารกิจโจมตีได้ด้วย หากจำเป็นตัวเครื่องสามารถรองรับการติดตั้งปืนกลหนัก รวมถึงระบบป้องกันตนเองจากอากาศยานไร้คนขับและขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม ทำให้มันกลายเป็นแพลตฟอร์มที่มีความยืดหยุ่นสูง เหมาะสำหรับทั้งภารกิจด้านรบและด้านมนุษยธรรม เรื่องความสะดวกสบายของลูกเรือและทหารก็ได้รับการพัฒนาอย่างมาก ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก New ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอ ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดมีพื้นที่กว้างขวางระบายอากาศดีมีระบบควบคุมสภาพอากาศที่เหมาะกับทุกสภาพภูมิอากาศ ทำให้ทหารสามารถเดินทางไกลได้โดยไม่เหนื่อยล้าจนเกินไป อีกทั้งระบบควบคุมสื่อสารก็ล้ำสมัย รองรับเครือข่ายข้อมูลขั้นสูงทำให้การสื่อสารระหว่างภาคพื้นดินและอากาศเป็นไปอย่างรวดเร็ว หากเปรียบเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงรุ่นอื่น ๆ ที่ใช้งานอยู่ในกองทัพไทยตอนนี้ เช่น ยู เอช หกสิบ Black Hawk หรือ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด จะเห็นได้ชัดว่า สองพันยี่สิบหก New ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอ มีศักยภาพเหนือกว่าหลายด้านทั้งด้านกำลังบรรทุกระยะทางการบินความเร็วและความปลอดภัยจุดนี้เองที่ทำให้หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจและพิจารณาจัดหาเข้าประจำการ ในแง่ยุทธวิธีเฮลิคอปเตอร์ลำนี้สามารถสนับสนุนปฏิบัติการร่วมระหว่างเหล่าทัพได้อย่างยอดเยี่ยม กองทัพบกสามารถใช้ขนส่งยานเกราะเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการ กองทัพเรือสามารถใช้สนับสนุนภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเล ขณะที่กองทัพอากาศสามารถใช้เป็นแพลตฟอร์มลำเลียงเครื่องมือซ่อมบำรุงและอุปกรณ์ขั้นสูงได้อย่างรวดเร็ว จุดนี้ทำให้ประเทศไทยอาจใช้ สองพันยี่สิบหก New ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอ เป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนากำลังทางอากาศในอนาคต ที่สำคัญที่สุดคือ ความสามารถในการปฏิบัติการในสภาพอากาศเลวร้าย สองพันยี่สิบหก New ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอ ถูกออกแบบให้บินได้แม้ในสภาพลมแรง ฝนตกหนักหรือหมอกหนาระบบนำทางขั้นสูงสามารถทำงานได้แม้ในสภาพทัศนวิสัยต่ำ ทำให้เครื่องนี้เหมาะสมสำหรับการใช้งานในพื้นที่ภาคเหนือและภาคใต้ของไทยที่มักประสบปัญหาสภาพอากาศแปรปรวน ในด้านการบำรุงรักษารุ่นใหม่นี้ก็ได้รับการออกแบบให้ทำงานง่ายและมีต้นทุนต่ำกว่ารุ่นก่อนก่อนชิ้นส่วนสำคัญถูกปรับให้สามารถเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว และมีระบบตรวจสอบสภาพเครื่องแบบอัตโนมัติ ช่วยลดเวลาการซ่อมบำรุงและเพิ่มความพร้อมรบของเครื่องได้อย่างมาก สำหรับประเทศไทยหากสามารถจัดหา สองพันยี่สิบหก New ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอ มาประจำการได้จะทำให้กองทัพไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การปฏิบัติการด้านการลำเลียงและสนับสนุนทางทหารอย่างแท้จริง เราจะสามารถเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่เข้าสู่พื้นที่ชายแดนได้อย่างรวดเร็ว มีความยืดหยุ่นสูงและพร้อมตอบสนองต่อภัยคุกคามทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติหรือภัยคุกคามด้านความมั่นคง สำหรับใครที่ติดตาม Thai War Machines อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ทางทหารทั่วโลก รวมถึงอัปเดตการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆที่อาจมีผลต่อกองทัพไทยในอนาคต ถ้าคุณอยากให้เราทำรีวิวเจาะลึกระบบภายในของ สองพันยี่สิบหก New ซี เอช ห้าสิบสาม จี เอ หรือเปรียบเทียบกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นอื่นๆ คอมเมนต์บอกเราได้เลยเราจะนำข้อมูลเชิงลึกมาวิเคราะห์ให้คุณฟังในตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชม Thai War Machines แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า